สวัสดีครับ จี เอ็ม คือวันนี้ที่ทำคลิปมานี่จะไปบอกเกี่ยวกับบั๊กนะครับที่ จี เอ็ม ผมพูดไปแล้วไม่เข้าใจครับ คืออย่างแรกเลยครับ ที่ จี เอ็ม บอกว่าให้ทำ quest ฟาร์มนี่อันนี้ผมรู้อยู่แล้วครับ ว่าให้ไปรับจากไอรินนะครับ แล้วติ๊ก ตรงคำว่า quest master ออกครับ ตรงตัว U อ่ะ มันจะเห็น quest ไอรินเลเวลยี่สี่ให้รับ แล้วก็มาทำกับลุงหน้าฟาร์มตรงเซนเทเว่นก็ได้ หลังจากนั้นใช่ไหมครับ พอผมมาทำอ่ะ มาซื้อของอะไรเสร็จแล้วอ่ะ จะเตรียมไปปลูกอ่ะ ให้เลเวลไปถึงเลเวลแปดอ่ะ เพื่อ ปลูกอะไรนะพี่หินตีบวกชื่ออะไรนะ เอ่อหินตีบวกครับ ของส้มอ่ะ อ่ะ ผมจะปลูกใช่ไหมครับ ปกติอ่ะ essence เออ มันสามสิบนาทีผมรู้แล้ว แต่คือผมจะปกติอ่ะ ถ้าเป็น เซิร์ฟอ่ะ เท่าที่ผมเข้าไปอ่ะ ถ้าเข้าไป warp เนี้ย ปกติอ่ะมันต้องมี channel ให้เลือกใช่ไหมครับ สามสี่ว่ากันไป ให้เข้าไปในปลูกพืชได้ครับ เหมือนที่ จี เอ็ม ไปถ่ายคลิปอะครับ พี่ลองเข้าไปให้เขาดูอ่ะ พี่อย่าเดินเลยเพราะพี่เป็นคนถ่ายอ่ะพี่ เข้ามาไป อ่า จะเห็นนะครับว่า channel มันไม่มีอะครับ ปกติมันต้องมี channel ให้เลือกเข้าไปครับ แล้วก็พอผมคิดอีกอย่างว่าเออ channel ไม่ได้ต้องจำเป็นเข้าตรงเนี้ยครับ ผมอ่ะก็เลยจะไปเข้าทางตรงโดยเซนเฮเว่นนะครับ แต่เซนเฮเว่น นี่พอเข้าไปนี่แบบฟาร์มมันโล่งครับ พี่ไปเซนเฮเว่นได้ไหม เซนเฮเว่น ส่วนฟาร์มที่ยืนอยู่ในเมื่อกี้นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดครับ จี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็น เอ เอช หรืออะไรกดแลกเปลี่ยนอะไรปกติหมดครับ อืมแลกพอกดพี่ ไปฟาร์มเลยพี่มิก ไปตรง blacksmith ก่อนนะพี่มิก ถ้าพี่มิกไม่รู้อะ blacksmith blacksmith ผมมารอละ อยู่ไหนวะ เห็นแล้วผมแล้วใช่ไหม อ่ามาทางนี้เลยพี่มิก ไม่รู้นะได้เจอเปล่า ทางนี้อ่ะพี่มิก กดเข้าไปแล้วอ่ะครับ กดเข้าไปเลยนะพี่มิก ยังโหลดอยู่นะครับ อืม เข้าไปละ เข้ายังพี่เมก อ่า พอเข้าฟาร์มเนี่ยปกติอ่ะไอ้ warp ตรงที่ผมว่าไปอ่ะ คือมันต้องเข้ามาในนี้ครับ มันต้องมี warp แล้วเข้ามาในฟาร์มตรงนี้ครับ ที่ปลูกครับพืช อ่า พอเข้ามาแล้วใช่ไหมครับพี่มิกเห็นปะ ไม่เจอกันด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยครับ คือถ้าเข้า warp ตรงเนี้ย
วันนี้แดดดีจริง
คือขอให้ไปแก้ตรงที่ว่าให้มัน
วันนี้แดดดีจริงๆ
เห็นตัวกันด้วยครับ เพราะไม่งั้นก็พืชที่เราจะเก็บให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเป็นห่วงผลผลิตหรอกนะ
ที่เพื่อนฝากเก็บอะมันก็จะไม่เห็นด้วยครับ อีกอย่างก็คือพี่มิกเดินไปตรงลุงทีครับ ลุงอ่ะเห็นใช่ไหม อ่า พี่มิกกดเข้าไปตัวมาเลย แล้วก็กดช่องแรกอ่ะ
อ๋อเชิญเชิญเชิญ
อ่า มันออกมาใช่ไหมพี่มิก
อ๋อ ดูเหมือนว่าอีกไม่นานฝนจะตกแล้วนะ
อ่าเจียปกติอ่ะ ที่ ที่เขาเข้าไปนี่ต้องเป็น ช่องฟาร์มครับ ช่องเก็บพืชผักครับ เช่นที่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาปลูกตรงใช่ ถ้าเกิดเรามาปลูกลงดินใช่ไหมครับ อ่า เอ่อ essence เราโตแล้ว เราเก็บพืชเสร็จ essence อ่ะจะมาประมาณสัก สองสามสี่ลูกว่ากันไปครับ แล้วแต่ดวงว่ามันจะสุ่มให้เท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องมาดูในคลังนี้แล้วกดช่องแรกครับ มันต้องเปิดคลังฟาร์มขึ้นมาแล้วก็เก็บ light essence สี่ลูก อ่าแต่อันนี้คือมันกดแล้วมันออกครับ ก็คือมันเด้งครับ ช่วยให้ไปแก้ด้วย พี่มิกลงมาตรงดินนะครับ ที่อยู่หลังลงอ่ะเห็นไหมดินอ่ะสวนอ่ะ ใหญ่ๆอ่ะ พอลงมาครับปกติอ่ะ แต่ละที่อ่ะมันต้องมีดินปูดๆขึ้นมา มันต้องมี จะว่าเรียกเป็นจุดก็ได้ครับที่ จี เอ็ม อ่ะ ทำคลิปอะครับ สังเกตว่าก่อนปลูกอ่ะ มันจะมีดินปูดๆขึ้นมาหน่อยๆครับ ว่าเป็นจุดเนี้ยเราสามารถปลูกได้อ่ะ แต่ว่าอันนี้คือเข้าใจไหมครับว่ามันราบเลย พอ เอาเมาส์ไปค้างอย่างเงี้ย สักจุดทุกที่เลยเนี่ย มันต้องมีรูปตะขอขึ้นมาใช่ไหมครับว่าให้ปลูกอะไรอย่างงี้ปลูกได้รดน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือมันไม่มีเลยครับ จี เอ็ม บั๊กทั้งหมดเลยครับ ทั้งฟาร์มเลย อืม เจ้า แล้วก็ส่วนผมไม่แน่ใจนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเหมือนกัน ส่วน skill นี่ สามารถทำ quest เรียนได้ปกตินะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร อุปกรณ์ซื้อได้ปกติข้างนอกอะ แล้วก็ส่วนเรื่องปลานี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าคือเป็นไม่ได้อยากให้แก้เรื่อง ฟาร์มอะครับ เรื่องปลูกก่อนอะเพราะว่า light essence ตอนนี้นี่มัน ราคามันขึ้นนะ เพราะว่ามันหายากเกิน แล้วเงินมันไอ้นี่ไง เงินจีนไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นครับ คือ ยังไงวะ ถ้าเกิดมีฟาร์มอ่ะ เออ เราปลูก light essence กันได้ใช่ไหมครับ ราคามันจะได้แบบกลางๆปกติ ไม่เฟ้อเกินไปจะได้ไม่มีคนบ่นว่ามันแพงเกินไปครับ ปลูกอีกอย่างมันได้วันหนึ่งถ้าขยันหน่อยค่อยๆทุกสิบนาทีค่อยๆมาปลูกเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ครับ ก็ขอ หมดอย่างแล้วพี่มิกเรื่องฟาร์ม ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ โอเคพี่เมก